สำหรับแผนกครอบครัวของเรานะครับก็แบ่งงานออกเป็น3งานด้วยกันนะครับงานที่1ก็คืองานส่งเสริมชีวิตครอบครัว งานที่2ก็คืองานของอภิบาลครอบครัวงานที่3ก็คืองานเนื้อหาอบรมเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวตามโรงเรียนเราก็ได้มีการจัดสัมมนาผู้ทำงานปฏิบัติงานครอบครัวอัครสังฆมณฑลกรุงเทพเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วเราก็จัดสัมมนาของคณะทำงานผู้ทำงานฟื้นฟูชีวิตครอบครัวเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้เป็นวันฉลองครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้านะครับ พี่น้องครับ พระศาสนจักรร่วมใจกันฉลองครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้าวันนี้ ครอบครัวศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ประกอบด้วยสมาชิก3ท่าน คือพระเยซูเจ้า พระแม่มารี แล้วก็นบุญโยเซฟ พี่น้องครับ แม้จะได้ชื่อว่าเป็นครอบครัวศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแต่สมาชิกทุกคนนะต่างก็เป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดา มีเลือดมีเนื้อเหมือนกับเรา ต้องเผชิญปัญหาเหมือนกับเรา เผชิญกับความเจ็บไข้ได้ป่วย เผชิญกับความยากลำบากต่างๆนานาเหมือนเรา และที่สำคัญก็ต้องแบกกางเขนเหมือนกับพวกเราด้วยนะ เรามาลองไล่เลียงปัญหาและก็อุปสรรคต่างๆของครอบครัวศักดิ์สิทธิ์เท่าที่ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ดูนะ เริ่มตั้งแต่แม่พระตั้งครรภ์ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระจิตเจ้า ก็เกิดความเข้าใจผิดระหว่างกันน่ะ จนนักบุญโยเซฟเนี่ย ซึ่งคิดว่าแม่พระนอกใจนะ คิดจะถอนมั่นแม่พระด้วยซ้ำไป แล้วก็เมื่อถึงเวลาที่แม่พระจะต้องให้กำเนิดพระกุมารเนี่ย ก็ปรากฏว่าห้องพักในเมืองเบธเลเฮมเนี่ยเต็ม เต็มจนกระทั่งพระบุตรของพระเจ้าต้องไปเกิดในถ้ำถ้ำที่เขาใช้เลี้ยงสัตว์เนี่ยนะ ซ้ำร้ายนะครับพี่น้องเมื่อพระกุมารบังเกิดมาเนี่ยทั้งครอบครัวก็ต้องอพยพมา อพยพลี้ภัยหนีตายไปอียิปต์ดินแดนซึ่งครั้งหนึ่งบรรพบุรุษชาวยิวเนี่ยเคยตกเป็นทาสมาก่อน นะ แล้วเมื่อพระกุมารเติบโตจนอายุได้12ขวบเนี่ย พ่อกับแม่ก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อลูกหายนะ ต้องตามหาถึง3วันนะจึงพบลูกอยู่ในพระวิหาร พี่น้องครับ ครั้นถึงเวลาที่พระเยซูเจ้าเริ่มทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากพระบิดาเนี่ย แม่พระก็ต้องเศร้าใจสุดขีดเลย เมื่อญาติพี่น้องเห็นพระองค์มัวแต่อยู่กับประชาชนจนไม่เป็นอันกินอันนอนเนี่ย ก็พากันกักตัวพระองค์ไว้แล้วก็คิดว่าพระองค์เสียสติคือเป็นบ้านะแล้วพี่น้องลองคิดดูสิ ว่าแม่พระจะรู้สึกยังไง เมื่อลูกของตนน่ะถูกกล่าวหาว่าเป็นนักกินนักดื่ม เป็นเพื่อนกับคนเก็บภาษีแล้วก็คนบาป แล้วยังถูกบรรดาผู้นำของชาวยิวจ้องจะกำจัดอีกด้วยเนี่ยพี่น้องลองคิดดูว่าแม่จะรู้สึกยังไง และที่เศร้าที่สุดนะครับก็คือแม่พระต้องยืนดูลูกสิ้นใจด้วยความทุกข์ทรมานบนไม้กางเขนน่ะ เห็นไหมครับพี่น้อง ครอบครัวศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ต้องเผชิญกับปัญหาแล้วก็ความทุกข์ยากลำบากต่างๆนานาเหมือนกับเราถึงตรงนี้พี่น้องคงนึกถามในใจแล้วมั้งนะว่าแล้วครอบครัวศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขายืนหยัดแล้วก็ฟันฝ่าวิกฤตมากมายในชีวิตมาได้ยังไงคำตอบมีเพียงคำเดียวครับพี่น้อง รัก รักพระเจ้าแล้วก็รักซึ่งกันและกัน คำถามถัดมานะครับพี่น้องก็คือว่าครอบครัวศักดิ์สิทธิ์เขารักพระเจ้ากันยังไงพี่น้องครับจากพระคัมภีร์เนี่ย เราเห็นครอบครัวศักดิ์สิทธิ์รักพระเจ้าชัดเจน ก็โดยการนบนอบเชื่อฟังพระองค์พี่น้องคงจำคำของแม่พระที่กล่าวกับทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้ดีนะครับ ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ขอให้เป็นไปกับข้าพเจ้าตามวาจาของท่านเถิด เห็นไหมครับความนบนอบ ส่วนนักบุญโยเซฟเนี่ยที่เคยคิดจะถอนมั่นแม่พระ ก็น้อมรับแม่พระมาเป็นภรรยาตามที่ทูตสวรรค์ของพระเจ้าสั่งนะ แล้วเมื่อทูตสวรรค์กล่าวกับโยเซฟในความฝันบอกว่า จงลุกขึ้นพาพระกุมารและพระมารดาหนีไปประเทศอียิปต์เพราะกษัตริย์เฮโรดกำลังสืบหาพระกุมารเพื่อจะประหารชีวิต พี่น้องจำได้ใช่ไหมครับ โยเซฟลุกขึ้น พาพระกุมารแล้วก็แม่พระออกเดินทางไปอียิปต์คืนนั้นทันทีเลยไม่ได้รอถึงสว่างด้วยซ้ำไป นอกจากนั้นพี่น้องครับ ครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ยังนอบนอบเชื่อฟังพระเจ้าด้วยการปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระองค์ดังตัวอย่างที่เราได้ฟังในพระวสารวันนี้นั่นก็คือนำพระกุมารซึ่งเป็นบุตรชายคนแรกไปถวายแด่พระเจ้า แล้วก็พาแม่พระไปทำพิธีชำระมลทินหลังคลอดบุตรตามที่โมเสสได้บัญญัติเอาไว้ พี่น้องครับแม้แต่พระเยซูเจ้าเองนะซึ่งเป็นพระบุตรของพระเจ้าก็ยังทรงนบนอบเชื่อฟังพระบิดาเจ้านะ พระองค์ตรัสว่า เราลงมาจากสวรรค์มิใช่เพื่อทำตามใจของเรา แต่เพื่อทำตามพระประสงค์ของผู้ทรงส่งเรามา พี่น้องเห็นไหมครับ ตัวอย่างที่ยกมาบางส่วนนี้ก็คือความรัก ที่ครอบครัวศักดิ์สิทธิ์มีต่อพระเจ้าแล้วก็แสดงออกชัดเจนโดยการนบนอบเชื่อฟังพระองค์ พี่น้องครับนอกจากรักพระเจ้าแล้วเนี่ยครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ยังรักซึ่งกันและกันอีกด้วย เมื่อตอนที่แม่พระตั้งครรภ์ ทั้งแม่พระและนบุญโยเซฟเนี่ย ต่างก็รักกันนะ แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันหลังจากเข้าใจกันผิดๆนะ ที่คิดว่าแม่พระนอกใจ แล้วไม่เพียงรักกันแบบสามีภรรยาเท่านั้นนะ ทั้งแม่พระแล้วก็นักบุญโยเซฟเนี่ยต่างก็รักและช่วยกันปกป้องคุ้มครองลูก ยอมอพยพละทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนน่ะพี่น้องลองคิดดูยากแค่ไหนเพราะเห็นแก่ความปลอดภัยของลูกนะ แล้วเมื่อลูกหายเนี่ย ทั้งแม่พระแล้วก็นักบุญโยเซฟต่างก็รักแล้วก็ห่วงใยลูกนะ ตามหาลูก ให้อภัยลูก พระคัมภีร์บอกว่า แม่พระทรงเก็บเรื่องทั้งหมดเหล่านี้ไว้ในใจ แม่พระไม่ได้แผดเสียงใส่ลูกด้วยความโกรธกริ้วแต่ประการใดนะแล้วที่สำคัญ ทั้งแม่พระและนบุญโยเซฟ ต่างก็ช่วยกันอบรมสั่งสอนและเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูกในเรื่องความเชื่อ ความรักและการปฏิบัติตามบัญญัติของพระเจ้า พี่น้องจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า ทั้งพ่อและแม่รวมกันคือผู้มีส่วนสำคัญยิ่งในการเป็นแบบอย่างแล้วก็เสริมสร้างความเชื่อให้แก่ผู้เป็นลูก พี่น้องครับถ้าพ่อแม่มีหน้าที่จัดหาสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตให้แก่ลูกเช่นอาหารเสื้อผ้าที่นอนยารักษาโรคการศึกษาและอื่นๆแล้วยังจะมีสิ่งใดจำเป็นและสำคัญยิ่งยวดไปกว่าการปลูกฝังความเชื่อในพระเจ้าอันจะนำลูกของเราเองไปสู่ชีวิตนิรันดรอีกนะครับ คราวนี้หันมาดูความรักของฝ่ายลูกคือพระเยซูเจ้าที่มีต่อบิดามารดาบ้างนะ แน่นอนว่าลูกคือพระเยซูเจ้าเนี่ยรักบิดามารดาแล้วก็นบนอบเชื่อฟังท่าน พระคัมภีร์บอกว่าหลังจากตามหาลูกจนเจอในพระวิหารแล้วเนี่ย พระเยซูเจ้าเสด็จกลับไปที่เมืองนาซาเรตกับบิดามารดาและเชื่อฟังท่านทั้งสองนอกจากนบนอบเชื่อฟังพ่อแม่แล้วเนี่ยลูกคือพระเยซูเจ้ายังรักและก็ห่วงใยแม่จริงๆฝากฝังแม่ไว้กับศิษย์รัก ทั้งที่ตนเองกำลังทนทุกข์ทรมานแสนสาหัสบนไม้กางเขนน่ะ พระคัมภีร์บอกว่า เมื่อพระเยซูเจ้าทรงเห็นพระมารดาและศิษย์ที่รักยืนอยู่ใกล้ๆ จึงตรัสกับพระมารดาว่าแม่นี่คือลูกของแม่ แล้วตรัสกับศิษย์ผู้นั้นว่านี่คือแม่ของท่าน เห็นไหมครับความรักความห่วงใยของลูกที่มีต่อแม่ ที่สำคัญพี่น้องครับ พระเยซูเจ้าทรงรักครอบครัวและก็ให้เวลาอยู่กับครอบครัวที่เมืองนาซาเรตเนี่ย นานถึง30 ปีนะครับ ในขณะที่ทรงให้เวลากับภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่ได้รับมอบหมายจากพระบิดาเพียง3 ปีเท่านั้นเองนะครับนั่นก็คือพระองค์ให้เวลากับเรื่องส่วนตัวเพียง1 ใน 10นะครับกับเวลาที่ให้กับครอบครัวนะ พระองค์รักครอบครัวนะ พี่น้องครับ โอกาสสิ้นปีเก่านี้ ให้เราวอนขอพระเจ้าโปรดอภัยความผิดพลาดที่เราไม่ได้ดำเนินชีวิตตามแบบอย่างที่พระองค์ทรงโปรดประทานแก่เราผ่านทางครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ และให้เราวอนขอครอบครัวศักดิ์สิทธิ์โปรดให้เรารักพระเจ้า แล้วก็รักซึ่งกันและกันเหมือนอย่างครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเราจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรค และความยากลำบากต่างๆนานาที่รอเราอยู่เบื้องหน้า แล้วก็จะได้พบกับความศักดิ์สิทธิ์ ความสุขสันติ แล้วก็ความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ตลอดปีใหม่ที่จะมาถึงเที่ยงคืนนี้และตลอดไป Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่ 2024 แด่พี่น้องทุกท่านครับ
สันตสำนักได้เปิดเผยขั้นตอนต่อไปที่จะต้องดำเนินการเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการประชุมซีนอดว่าด้วยเรื่อง 1. การประชุมระหว่างองค์กรและผู้ชำนาญการ ประการแรก สำนักเลขาธิการซีนอดจะแจ้งหัวข้อการประชุมต่างๆ ที่จะกล่าวถึงในการประชุมซีนอดครั้งสุดท้าย แก่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส หัวข้อเหล่านี้นับเป็นหัวข้อที่อยู่ในขอบเขตของพระศาสนจักรสากล ตัวอย่างเช่น ความสัมพันธ์ระหว่างพระศาสนจักรและบรรดาพระสังฆราช การอบรมพระสงฆ์ ความหมายของสังฆมณฑล รวมถึงสตรีสามารถเป็นสังฆานุกรได้หรือไม่ ในเดือนมกราคม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสจะทรงอนุมัติหัวข้อสำหรับการศึกษาเชิงลึกเพิ่มเติม จากนั้นจะมีการเรียกผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลกมาหารือเกี่ยวกับประเด็นคำถามเหล่านี้ พร้อมกับคณะผู้แทนที่เหมาะสม ข้อสรุปของการศึกษาวิจัยเหล่านี้จะถูกนำเสนอในที่ประชุมในเดือนตุลาคมปีหน้า 2. หน้าที่ของพระศาสนจักรท้องถิ่น สำนักเลขาธิการซีนอดเรียกร้องให้พระศาสนจักรท้องถิ่นจัดหากลุ่มต่างๆภายในสังฆมณฑลของตน เพื่อไตร่ตรองถึงคำถามเหล่านี้ร่วมกัน เราจะเป็นพระศาสนจักรที่ก้าวไปด้วยกันได้อย่างไร คำถามนี้ควรได้รับการตอบสนองจากสองมุมมอง ด้วยมุมมองในการไตร่ตรองและการให้คุณค่ากับความรับผิดชอบต่างๆที่มีอยู่ในประชากรของพระเจ้า การนำเสนออย่างสร้างสรรค์ ความสัมพันธ์ระหว่างพระสังฆราชแห่งโรมและพระศาสนจักรท้องถิ่น เพื่อให้เกิดการดำเนินการไตร่ตรองนี้ภายในสังฆมณฑล สำนักเลขาของซีนอดได้เชื้อเชิญบรรดาพระสังฆราชให้มีส่วนร่วมกับผู้คนที่มีความแตกต่างกัน ตั้งแต่สมาชิกของพระศาสนจักรไปจนถึงสมาคมฆราวาส ครูคำสอน พระสงฆ์ รวมถึงผู้ที่ดูแลสถาบันที่เกี่ยวข้องกับพระศาสนจักร เช่น มหาวิทยาลัย หรือโรงพยาบาล ทั้งนี้สังฆมณฑลจะต้องส่งข้อสรุปของการประชุมเหล่านี้ไปยังสำนักเลขาธิการซีนอดภายในวันที่ 15 พฤษภาคม โดยข้อสรุปเหล่านี้ทางโรมจะจัดเตรียมเอกสารการดำเนินการสำหรับใช้ในการประชุมซีนอดช่วงเดือนตุลาคม 3. วัตถุประสงค์หลัก สำนักเลขาธิการซีนอดเน้นย้ำถึงเป้าหมายของซีนอดในครั้งนี้ว่ามิใช่เพื่อสะท้อนถึงประเด็นใดประเด็นหนึ่งโดยเฉพาะ แต่สิ่งเหล่านี้คือความเกี่ยวข้องในบริบทของการทำซีนอด
ครับสวัสดีนะครับผมคุณพ่อชนภัทร สุขเนตรนะครับก็ผู้จัดการแผนกครอบครัวอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับวันนี้ก็จะใช้วิดีโอในการสรุปนะครับงานของสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับ สำหรับแผนกครอบครัวของเรานะครับก็แบ่งงานออกเป็น3งานด้วยกันนะครับงานที่1ก็คืองานส่งเสริมชีวิตครอบครัว งานที่2ก็คืองานของอภิบาลครอบครัวงานที่3ก็คืองานเนื้อหาอบรมเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวตามโรงเรียนสำหรับในงานที่1เนี่ยนะครับ งานของส่งเสริมชีวิตครอบครัวเนี่ยนะครับทางแผนกเรานะครับได้จัด ให้มีการอบรมส่งเสริมชีวิตครอบครัวขั้นที่1นะครับฟื้นฟูชีวิตครอบครัวขั้นที่1เนี่ยหรือที่เรียกว่าฟฟ1เนี่ยปีนี้นะครับเราจัด4ครั้งด้วยกันนะครับ ครั้งที่1ก็เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ครั้งที่2เดือนพฤษภาคมครั้งที่3เดือนสิงหาคมและครั้งที่4ล่าสุดก็เพิ่งจัดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเดือนพฤศจิกายน นะครับก็บรรลุกลุ่มเป้าหมายตามวัตถุประสงค์นั่นก็คือพยายามให้ได้ถึง10คู่ต่อรุ่นนะครับ ก็ได้ประมาณบางรุ่นก็10แล้วนะครับสมัคร10แล้วแต่ว่าบางทีก็ พอใกล้ๆก็ติดโควิดนะครับก็เหลือประมาณ8นะครับแต่ต่ำสุดก็คือแต่ละรุ่นก็คือ8มีรุ่นที่แล้วเมื่อเดือนสิงหาเนี่ยนะครับได้11คู่ด้วยกันนะครับ สำหรับงานอภิบาลครอบครัวของในแผนก ครอบครัวเนี่ยนะครับเราก็ได้มีการจัดสัมมนาผู้ทำงานปฏิบัติงานครอบครัวอัครสังฆมณฑลกรุงเทพเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วเราก็จัดสัมมนาของคณะทำงานผู้ทำงานฟื้นฟูชีวิตครอบครัวเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา รวมทั้งในแต่ละเดือนทุกๆ3เดือนนะครับเราก็จัดให้มีการประชุมคณะกรรมการ อภิบาลครอบครัวที่เป็นฆราวาสนะครับของแผนกครอบครัวนะครับอีก 20 กว่าคนมาจาก เขตต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ได้ประชุมกันทุกๆ 3 เดือนนะครับออนไลน์บ้างออนไซต์บ้างนะครับรวมทั้งเรามีการจัดประชุมของคุณพ่อจิตาภิบาลงานครอบครัวด้วยทุกๆ 3 เดือนเช่นเดียวกัน เพื่อตามงานอภิบาลของครอบครัวในเขตนะครับ นอกจากนั้นเรามีงานของแผนกครอบครัวก็คือเรามีเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เรามีงานรวมพลคนสชคนะครับเป็นกิจกรรมที่ทำให้พี่กับน้องได้พบเจอกันนะครับน้องใหม่ได้เจอกับพี่เก่าๆแล้วก็พยายามเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็สารงานต่อเราก็ไปจัดที่ กาญจนบุรีนะครับเพื่อให้พี่กับน้องได้เจอกันแล้วก็ดึงกันมาเพื่อช่วยงานนะครับในมิสซังของเรานะครับ
สวัสดีครับ กลุ่มพวกผมนะครับ ในนามสมาชิกสชครุ่น 166 ครับ วันนี้พวกผมจะมาพูดถึงความในใจครับ ที่หลังจากพวกเราได้รับการอบรมแล้ว พวกเราได้รับอะไรกลับไปบ้างครับ ผมเชิญคุณตุ๊กตาครับ
ก็ได้รับความประทับใจได้เพื่อนใหม่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเข้าใจของคู่สามีภรรยา ที่เราอยู่กันมานานนะคะ แต่บางทีก็อาจจะมีขาดตกบกพร่องในสิ่งที่ควรต้องปรับเปลี่ยนมันได้อะไรกลับไปเยอะ ที่สำคัญคือความเข้าใจเนาะอย่างพี่โจ้ได้ไหมคะ ได้ความเข้าใจไหม
ได้ครับได้ความเข้าใจแล้วก็ได้เปิดใจให้คุยกันทั้งที่เราอยู่ด้วยกันมานานแล้วไม่ได้คุยกันเรื่องบางเรื่องที่ต้องคุยกันครับ
ความรักกับครอบครัวนะครับ ในการมาอบรมครั้งนี้ พวกเรา ได้ความรู้ และก็ ความเข้าใจความรักในครอบครัวเนี่ยเราก็ เป็นการเริ่มต้น ในการดำรงชีวิต ซึ่ง เราต้องให้ความรัก ในครอบครัว ทั้งลูก สามีภรรยา เพื่อทำให้ครอบครัวเราเข้มแข็ง เป็น แบบอย่างให้กับบุคคลที่อยู่รอบข้างเรานะ เพราะความรักเนี่ยเราต้องรัก ถึงเพื่อนบ้านเพื่อนมนุษย์ แล้วก็รู้จักการให้การแบ่งปัน สร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อย่างจารีตและธรรมเนียมของคริสตชนเราเรื่องเหล่านี้
พวกเรากลุ่มสชครุ่น 168 วันนี้
ข้อดีในการที่เรามาสัมมนา ฟื้นฟูชีวิตครอบครัวนะครับ อันนี้เป็นงานของคริสตชนที่เราหลังจากเราสัมมนาสิ่งที่เราได้ก็คือ สิ่งแรกช่วยบำบัดเป็นยารักษาโรคนะครับ ยารักษาโรคยังไง อย่างถ้าเราไม่ได้มาสัมมนา เราอยู่บ้านคนเดียว เรามีอายุมากขึ้น เราเหงาเราเศร้า เราไม่มีเพื่อน เราขาดมิตรใช่ไหมครับ พอเรามาร่วมสัมมนา สิ่งที่ได้จากการสัมมนาไปแล้วนั้นนะเราก็จะมีเพื่อน เราได้มีกิจกรรมร่วมกันทำในระหว่างที่เราอยู่ที่นี่3 วัน 2 คืน เราได้ร้องเพลง เราได้สนุก เราได้ทานข้าวร่วมกัน เราได้แบ่งปันสิ่งดีๆประสบการณ์โน่นนี่นั่น มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าโรคที่เราเป็นอยู่โรคที่ซึมเศร้าเนี่ยหายโดยที่เราไม่ต้องทานยาเลยนะครับ
มันรู้สึกเหมือนมันทำให้จิตใจของพวกเราในครอบครัวมันเข้มแข็งขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตได้แบบ เหมือนตัดสินใจอะไรก็ มีสติเยอะขึ้นแล้วก็ สองคนมันก็แบบ ใจร้อนน้อยลงเหมือนดูเรื่องใหญ่ให้มันเป็นเล็กได้ไปหมดเลยอ่ะมันง่ายขึ้นสำหรับการใช้ชีวิต
นอกจากนั้นในแต่ละเขตนะครับก็จะมีคุณพ่อที่ดูแลงานอภิบาลครอบครัวของแต่ละเขตด้วยนะครับเขต1ก็เป็นคุณพ่อ รัฐพลงามอัจฉาเขต2เป็นคุณพ่อเกรียงชัยตีมังคาเขต3เป็นคุณพ่อสมพรเสงเจริญเขต4เป็นคุณพ่อมาโนชสมสุขเขต5เป็นคุณพ่อชนพัฒน์เขต6เป็นคุณพ่อสุนัยสุขชัยนะครับในแต่ละเขตก็จะคิดนะครับเกี่ยวกับงานอภิบาลครอบครัวนะครับของแต่ละที่แต่ละที่ขึ้นมาพ่อขอยกตัวอย่างงานครอบครัวของที่เป็นภาพรวมนะครับ บางเขตก็มีการจัดสวดสายประคำนะครับเป็นครอบครัวในเดือนตุลาคมบางเขตก็จัดสวด อุทิศแด่ผู้ล่วงลับในเดือนพฤศจิกายนบางเขตก็มีการจัด ตามหากลุ่มเปราะบางเยี่ยมเยียน สมาชิกของครอบครัวนะครับหลังจากที่มีการประชุมแล้วรวมทั้งในแต่ละเขตเนี่ยเรามีการจัดรื้อฟื้นคู่แต่งงาน5ปี15ปี25ปี50ปีด้วยนะครับก็อันนี้เป็นงานที่เราลงจากส่วนกลางลงไปตามระดับเขตต่างๆนะครับแล้วก็จะมีงานอื่นๆที่แต่ละเขตทำแต่ละเขตทำไม่เหมือนกันครับขึ้นอยู่กับว่า คณะกรรมการในเขตนั้นตกลงกันว่าจะเสนอที่จะทำเรื่องอะไรนะครับส่วนในเดือนกรกฎาคมปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้จัดโครงการสัมมนาฟื้นฟูชีวิตจิตวิญญาณของพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับที่เลี้ยงลูกคุยคนเดียวเนี่ยนะครับในวันที่1และวันที่2กรกฎาคมเป็นการจัดครั้งแรกของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพก็เราก็เชิญ ให้ลงทะเบียนสำหรับพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับให้มาสัมมนาร่วมกันสร้างกิจกรรมกันที่บ้านผู้อ่านแห่งนี้นะครับสำหรับเนื้อหาโครงการของพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะของการเชื้อเชิญมาแล้วก็เชิญคุณพ่อมาจัดการเรื่องของแนะนำแบ่งปันอบรมเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของศีลแต่งงานเพื่อให้พ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวได้เข้าใจ มากขึ้นนะครับว่าเราอยู่ในสถานะอย่างไรแล้วจะพัฒนาชีวิตจิตวิญญาณของเราต่อไปได้อย่างไรนะครับก็อันนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ทางสังฆมณฑลกรุงเทพให้ความสำคัญและก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษนอกจากนั้นเรามีการสร้างกลุ่มเล็กๆของพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยนั่นก็คือให้พวกเขาสามารถที่จะเชื่อมโยงแบ่งปันและมีโอกาสได้พูดคุยปรึกษาหารือกันมากขึ้นในกลุ่มของพวกเขาเองเพราะเขาพบปัญหาแล้วก็สิ่งต่างๆ ที่มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันคนหัวอกเดียวกันก็จะเข้าใจหัวอกเดียวกันนะครับอันนี้ก็คืองานของแผนกครอบครัวของอัครสังฆกรุงเทพที่ได้กระทำเมื่อปี 2566 ที่ผ่านมาขอบคุณครับ